ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 38 แสงของธาตุทั้งห้าฟ้าดินกระจัดกระจายไปทั่วยอดเขาขนาดเจ้าสวีที่แขนบาดเจ็บยังลุกขึ้นมาช่วยปล่อยพลังของตัวเอง นี่เป็นการต่อสู้ที่เผาผลาญใครปล่อยมือก่อนคนนั้นแพ้ ตอนนี้บนท้องฟ้าอาจารย์เซินถูของคณะกำแหงมาถึงแล้ว มองผ่านชั้นเมฆลงมาอาจารย์เซินถูขมวดคิ้วมองพวกเจ้าสวีที่กำลังขมักเขม้นแล้วพึมพำว่าคนพวกนี้กำลังทำอะไร เท่าประหลาดที่กำลังใจจดใจจ่อไม่เห็นว่าเซินถูมาถึงแล้วแต่ขณะนั้นเสียงของเซินถูดังขึ้นข้างหูเท่าประหลาด เท่าประหลาด นายกำลังทำอะไร เท่าประหลาดสะดุ้งโหยงพลังชี่บนมือสั่นทำให้เกิดแผลขึ้นบนรูปปั้นหุ่นหิน เท่าประหลาดกัดฟันพูดว่ากำลังปรับหม้อใบหนึ่งมาเป็นของตัวเองเซินถูใช่นายไหมช่วยฉันหน่อยได้ไหม เซินถูพูดออกมาว่าสายไฟยาสามสีเมื่อกี้เป็นฝีมือนายเหรอถ้านายเอายาทิพย์ให้ฉันฉันช่วยนายได้นะ เท่าประหลาดกัดฟันพูดว่าไม่มียาทิพย์แต่นายเลือกยาเม็ดระดับ9ได้ตามสบาย เซินถูส่ายหัวอยู่กลางท้องฟ้าอย่างสิ้นหวังจากนั้นหันหลังห่อออกไปเขาไม่สนใจอะไรแบบนั้นของผู้ฝึกชี่ในเมื่อไม่มียาทิพย์ที่เขาต้องการ สู้ให้เขากลับไปฝึกต่อดีกว่า แสงในมือเท่าประหลาดกระพริบในฐานะที่เป็นผู้ฝึกชี่พูดว่าไม่มียาทิพย์เป็นเรื่องโกหกในมือเขามียาทิพย์ 2-3 เม็ดแต่ใช้ประโยชน์ได้มากไม่มีทางเอาให้เซินถูหรอก เงยหน้ามองเซินถูออกไปเท่าประหลาดยิ้มออกมาบางๆไปก็ไปสิเพราะเขาไม่หวังให้นักบูของสถาบันสอนวิชาบูมาช่วยอยู่แล้ว ทำไมเขาถึงกล้าพาลูกศิษย์ตัวเองมาแย่งสมบัติหลักๆคือในสถาบันสอนวิชาบูมีแค่เขากับศิษย์พวกนี้ที่เป็นผู้ฝึกชี่คนอื่นล้วนเป็นนักบูถึงเห็นหม้อสือฟางอันนี้ก็ไม่มีความสนใจไม่งั้นหม้อสือฟางอันนี้คงไม่อยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีโดยไม่มีใครเอาไปสักคน ไม่มีคนแย่งชิงก็ไม่ต้องกังวลว่าสมบัติจะมีเจ้าของเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่มีผู้ฝึกชี่เป็นจำนวนมากเขาคงไม่มีทางเอาหม้อสือฟางมาได้ เท่าประหลาดมีรอยยิ้มมุมปากรวบรวมสมาธิเพิ่มพลังชี่ออกไปทันใดนั้นหุ่นหินดึงหม้อสือฟางออกมาเร็วขึ้นอีก หลังผ่านไปครู่หนึ่งตรงตีนเขาลู่ฝานและคนอื่นต่างมาถึงที่นี่ นี่อาศัยการนำทางของลู่ฝานพวกเขาจึงไม่ออกนอกทิศทางระหว่างทางหานเฟิงยังบอกว่าลู่ฝานจมูกสุนัขพวกเขาไม่ได้กลิ่นยา แต่ลู่ฝานกลับนำทางพวกเขาอย่างมั่นใจไม่ออกนอกทิศทางเลยสักนิด ความเร็วของพวกเขาไม่ช้าเลยผลการฝึกตนของทั้งสี่คนไม่แย่เลยใช้วิชากายออกมาทั้งหมดเรียกได้ว่ารวดเร็วปานสายฟ้าแลบเห็นว่าใกล้ถึงแล้วแต่พวกเขายังต้องเดินอีกไกล ตรงตีนเขาหานเฟิงเงยหน้ามองขึ้นไป ข้างบนเกิดอะไรขึ้น ยังกลั่นยาอยู่เหรือแสงห้าสีรุนแรงมาก ได้ยินว่าผู้ฝึกชี่ล้วนมีสมบัติในตัวยาเม็ดในมือมีเป็นกองศิษย์น้องลู่ฝาน นายว่าเราจะซื้อยาเม็ดจากเขาก่อนสักหน่อยแล้วค่อยจ่ายเงินทางที่ดีคือยาทิพย์รอผ่านไปสักไม่กี่ปีหรือสัก10 กว่าปี เมื่อเราเจริญรุ่งเรืองแล้วค่อยคืนให้เขาเป็นหลายสิบเท่า หานเฟิงถูมือไปมาสีหน้ามุ่งหวัง ชูสิงตัดความเพ้อฝันของเขาอย่างไม่เกรงใจติดหนี้ยาเม็ดงั้นเหรอตั้งแต่โบราณจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้ นายคิดว่าผู้ฝึกชีเป็นคนพูดง่ายเหรอตอนฉันอยู่ในตระกูลรู้จักผู้ฝึกชีคนหนึ่ง เรียกได้ว่านิสัยประหลาดมาก เหมือนคิดถึงเรื่องไม่ดีในอดีตขึ้นมาได้สีหน้าของชูสิงกับชูเทียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย หานเฟิงถอนหายใจออกมาเฮ้อถ้าผู้ฝึกชีพวกนั้นพูดง่ายเหมือนศิษย์น้องลู่ฝานก็ดีสิ โยนยาเม็ด2-3 ขวดมาให้ฉันอย่างง่ายดาย ลู่ฝานหัวเราะแต่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อชูสิงกับชูเทียนได้ยินว่าลู่ฝานโยนยา2-3 ขวดให้หานเฟิงพวกเขามีสีหน้าประหลาดทันที ชูสิงพูดเบาๆว่าศิษย์น้องลู่ฝาน นายมาจากตระกูลร่ำรวยหรือเปล่าขาดลูกน้องหรือเปล่ารอให้ศิษย์พี่เรียนจบก่อนจะติดตามนายไปด้วย ลู่ฝานพูดอย่างกระอักกระอ่วนศิษย์พี่ทุกคนเราคุยนอกเรื่องกันแล้วหรือเปล่าขึ้นไปดูบนเขาก่อนเถอะ ชูเทียนพยักหน้าพูดว่าใช่ได้ยินว่ายาเม็ดถึงระดับเหมาะสม ถึงจะได้กลิ่นห่างขนาดนี้ก็มีประโยชน์ต่อคนเป็นอย่างมาก ดูว่าครั้งนี้เราจะโชคดีหรือเปล่า ทั้งสี่คนรีบไปบนยอดเขายิ่งใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้เห็นพลังฟ้าดินเคลื่อนไหวบนยอดเขาชัดเจนยิ่งขึ้น ลู่ฝานรู้สึกไม่เข้าใจเล็กน้อยโดยทั่วไปแล้วเมื่อกลั่นยาเม็ดสำเร็จควรจะเก็บของพักผ่อนแล้ว แต่พลังฟ้าดินบนยอดเขาดูไม่เหมือนกำลังกลั่นยาแต่เหมือนกำลังต่อสู้กัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเพิ่งกลั่นยาสำเร็จก็สู้กันแล้วเหรอ ลู่ฝานและคนอื่นวิ่งไปบนยอดเขาด้วยความสงสัยมากมาย ลู่ฝานมองจากไกลๆเห็นพวกเฒ่าประหลาดกำลังต่อสู้กับม่อสือฟางอย่างสุดกำลัง ขณะนั้น หุ่นหินแผ่เสียงโมโหออกมาดึงม่อสือฟางขึ้นมาจากใต้พื้นดิน พลังอันน่ากลัวพุ่งออกมาจากใต้ม่อสือฟางลู่ฝานเห็นเพียงความมืดพุ่งปะทะเข้ามา หานเฟิงตะโกนว่าให้ วินาทีต่อมาคนบนยอดเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย สายลมพัดเบาๆยอดเขาเขาหลีซานกลับสู่ความสงบ แสงสีดำหายไปพร้อมกับม่อสือฟางรวมไปถึงลู่ฝานและคนอื่นด้วยสุดท้ายกลายเป็นเม็ดสีดำร่วงลงบนพื้นส่องแสงหม่นหมองออกมา ไม่มีการขัดขวางจากพลังชีของเฒ่าประหลาดค่ายกลของสถาบันสอนวิชาบูเริ่มฟื้นฟูเขาหลีซานให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม หินก้อนใหญ่ที่แตกออกกลับมารวมตัวกันหุบเขาที่พังทลายกลับมาเป็นเหมือนเดิม ความผิดปกติทั้งหมดหายไป ยอดเขาอันว่างเปล่าหลงเหลือเพียงเสียงลมพัด ไม่มีใครรู้ว่าลู่ฝานและคนอื่นไปที่ไหนและไม่มีใครรู้ว่าพวกเฒ่าประหลาดยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นักเรียนของสถาบันสอนวิชาบูที่ตามมาทีหลังมองไปบนยอดเขาอย่างตะลึงและรู้สึกประหลาดใจด้วย ภายในความมืดลู่ฝานลืมตาขึ้น ความมืดที่ทอดยาวเหมือนจะกลืนกินเข้าไปในกระดูกความว่างเปล่าที่ยื่นมือออกไปยังมองไม่เห็นนิ้วมือ หลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจเบาๆลู่ฝานเรียกออกมาศิษย์พี่หานเฟิงศิษย์พี่ฉูเทียนศิษย์พี่ฉูสิง ทันใดนั้นมีเสียงเรียกของศิษย์พี่หานเฟิงดังมาจากด้านหลังในเวลาเดียวกันกระบี่หยกส่องแสงสีเขียวทำให้พื้นที่รอบๆสว่างขึ้น นี่มันที่ไหนกัน ศิษย์พี่หานเฟิงตะโกนออกมา ใบหน้าของฉูเทียนสะท้อนอยู่ภายใต้แสงสีเขียวเราไม่ได้เข้ามาในจวนอากาศธาตุของผู้แข็งแกร่งคนใดคนหนึ่งใช่ไหม ทั้งสามคนมองไปทางฉูเทียนด้วยสีหน้าไม่เข้าใจ ฉูเทียนรีบพูดว่ามันเป็นที่พักผ่อนที่ซ่อนตัวของผู้แข็งแกร่งในวันธรรมดาโดยทั่วไปจะหลอมจากสิ่งอากาศธาตุเปลี่ยนพื้นที่ว่างภายในนั้นมาเป็นจวนของตัวเองใส่ค่ายกลการกักขังต่างๆเข้าไปเก็บสมบัติปกติจะใส่ไว้บนตัวอาจเป็นหยกแขวนแหวนหรือไม่ก็อาวุธหลบเข้าไปในช่วงคับขันไม่เพียงแต่จะเอาชีวิตรอดได้ ยังสามารถทำเวลาได้ด้วย ตอนตายไป สามารถทำให้จวนกลายเป็นสถานที่ถ่ายทอดที่ทิ้งไว้บนโลกนี่คือจวนอากาศธาตุ ชูเทียนชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นพูดต่อด้านในอาจมีอันตรายใหญ่ เพราะเป็นของที่ผู้แข็งแกร่งหลงเหลือเอาไว้ค่ายกลการกักขังหุ่นสัตว์อสูร มีได้ทุกอย่างจำเป็นต้องระวัง และอาจมีโชคดีครั้งใหญ่แฝงอยู่ด้วยได้สมบัติจากผู้แข็งแกร่งชิ้นเดียวเอาชนะการฝึกหนัก10 ปี แววตาหานเฟิงเป็นประกายในหัวของเขาไม่สนใจคำพูดก่อนหน้าของฉูเทียนหยุดลงตรงคำว่าโชคดีครั้งใหญ่ หานเฟิงถูมือไปมาแล้วพูดว่าฮือพูดแบบนี้ครั้งนี้เราจะรวยแล้วใช่ไหมฉันชอบความรวยที่สุด ลู่ฝานส่ายหน้าอย่างเหนื่อยใจฉูสิงถอนหายใจออกมา ทั้งสี่คนเดินไปด้านหน้ารอบๆมีเสียงน้ำหยดเป็นระยะ หานเฟิงถามว่าจวนอากาศธาตุมีเสียงน้ำเป็นพื้นที่บุกเบิกใหม่ไม่ใช่เหรอทำไมเหมือนเข้ามาในถ้ำเลย ชูเทียนขมวดคิ้วเป็นพื้นที่บุกเบิกใหม่นะถูกแล้วเสียงน้ำนี้ถ้าไม่ใช่เกิดจากการสร้างของค่ายกลก็คงเป็นเสียงหลอนฉันเคยตามคนในตระกูลไปจวนอากาศธาตุของนักบูแดนปราณฟ้าคนหนึ่ง ในนั้นเป็นน้ำแข็งทั้งหมด น้ำแข็งหลากหลายรูปแบบทุกก้าวที่เดินรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก ความหนาวแบบนั้นแทบอยากจะกระโจนเข้าไปย่างบนกองไฟฉันเดินได้แค่3 ก้าวก็ทนไม่ไหวแล้วถอยออกมาทันที เหมือนชูสิงนึกอะไรได้จึงพูดว่าที่แท้เป็นแบบนี้นี่เองที่นายป่วยหนักในตอนนั้น ชูเทียนพยักหน้าใช่เพราะข้างในนั้นนั่นแหละ ครั้งนี้เราต้องระวังทุกฝีก้าว สิ่งที่อยู่ในจวนอากาศธาตุอย่างน้อยล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งที่มองเห็นวิถีสวรรค์ข้อห้ามที่พวกเขาหลงเหลือไว้อาจทำให้เราถึงแก่ชีวิตได้ พูดพลางจู่ๆมีแสงสว่างปรากฏขึ้นด้านหน้าพื้นด้านล่างเท้าทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆมีแสงแสบตาสว่างขึ้นมา ลู่ฝานและคนอื่นรีบชะงักฝีเท้าหรี่ตาลงแสงยืดยาวไปเรื่อยๆส่องสว่างประตูใหญ่ด้านหน้า ตอนนี้ลู่ฝานและคนอื่นเพิ่งเห็นบริเวณรอบๆอย่างชัดเจน นี่เป็นพื้นที่ที่เกือบเป็นที่เวิ้งว้างล่างเท้าเป็นม่านแสงสีทองกระพริบรอบๆมีสิ่งของเคลื่อนไหวมากมายทุกอย่างดูไร้กฎไม่สามารถอธิบายได้ อย่างเช่นหยดน้ำด้านบนหยดลงมาในอากาศเวิ้งว้างเป็นเสียงน้ำใสไหลลงเมื่อกี้พวกเขาได้ยินเสียงนี้ อย่างเช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ผลิบานอย่างต่อเนื่องในอากาศเวิ้งว้างทุกครั้งที่ผลิบานมันจะหุบลงและกลายเป็นเมล็ดเล็กๆหายไปอย่างไร้ร่องรอย อย่างเช่นก้อนหินที่เหมือนฟองน้ำปล่อยเปลวไฟน้ำแข็งเย็นเยือก ลู่ฝานหรี่ตาลงแล้วพูดเบาๆว่าห้าธาตุวิปลาส หานเฟิงและคนอื่นรีบหันไปมองลู่ฝานแล้วพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานพูดอะไร มีวิชาเกี่ยวกับผู้ฝึกชี้แวบเข้ามาในหัวลู่ฝานมากมายสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อาจารย์หวูเฉินยัดเข้ามาในหัวเขาพร้อมสูตรการกลั่นยา แม้ว่าตอนนี้ลู่ฝานใช้ไม่ได้เพราะพละกำลังไม่เพียงพอแต่เมื่อลู่ฝานเห็นสิ่งเหล่านี้ก็นึกออกทันที ลู่ฝานพูดเบาๆว่าโลกห้าธาตุวิปลาสหนึ่งในวิชามาตรฐานของเซียนบำเพ็ญชี่เราคงเข้ามาในจวนอากาศธาตุของเซียนบำเพ็ญชี่คนหนึ่งแล้วล่ะ หานเฟิงรีบตะโกนขึ้นว่าอะไรนะจวนอากาศธาตุของเซียนบำเพ็ญชี่เหรอ มันมีประโยชน์อะไรนักบูอย่างเราไม่สามารถใช้วิธีของผู้ฝึกชี่ได้ขาดทุนแล้วใครเป็นคนดึงฉันเข้ามากันนะถ้าฉันจับได้ ฉันจะชกให้ตาย ชูสิงหัวเราะอยู่ข้างๆจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้ของที่เซียนบำเพ็ญชี่หลงเหลือไว้ฉันคิดว่าผู้ฝึกชี่จำนวนมาก ยอมเอาเม็ดยามาแลก แค่ได้ของล้ำค่ามาไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ออกไม่แน่ที่นี่อาจมียาทิพยาเซียนรอให้เราไปเอาก็ได้ศิษย์น้องหานเฟิงถ้านายไม่ต้องการสู้ให้ฉันดีกว่า หานเฟิงอึ้งไปจากนั้นหัวเราะออกมา ฟังดูไม่เลวนะยาเม็ดหรือเป็นของดีงั้นเราจะรออะไรล่ะ เดินไปข้างในต่อสิ หานเฟิงเดินนำไปข้างหน้าฉู่สิงกับฉู่เทียนเดินตามหลัง ลู่ฝานมองทุกสิ่งที่แปลกประหลาดในบริเวณรอบๆแล้วขมวดคิ้วขึ้นมา ระหว่างทางเดินไปข้างหน้าทุกครั้งที่เหยียบม่านแสงใต้เท้ามันจะส่องแสงกระพริบ ด้านหน้าเป็นประตูบานใหญ่สูงเป็นอย่างมากเงยหน้าขึ้นมองอย่างยากลำบาก ประตูบานใหญ่มีแสงสีฟ้าอ่อนสว่างขึ้นลวดลายเสือและมังกรต่อสู้กันที่แกะสลักอยู่ทั้งสองด้านเสือสีขาวกับมังกรตัวใหญ่สีทองเงยหน้าคำรามเมื่อมองดูดีๆรู้สึกสะเทือนขวัญเหมือนมีเสียงของมังกรกับเสือดังอยู่ข้างหู มังกรในเมฆเสือจากสายลมส่วนอื่นบนประตูแกะสลักลวดลายของเมฆและสายลมที่ดูแปลก ลู่ฝานสังเกตลวดลายพวกนี้เป็นอันดับแรกเมื่อมองอย่างละเอียดเหมือนลวดลายทั้งหมดรวมตัวกันกลายเป็นแถบ เพิ่งเดินมาด้านล่างประตูทันใดนั้นเงาคนลงมาจากกลางอากาศเมื่อพวกเขาลงมายังมีเศษหินด้วยเกือบกระแทกโดนหัวพวกลู่ฝานด้วย พวกลู่ฝานทั้งสี่คนรีบถอยหลังและดึงอาวุธออกมาทันที หยุด เมื่อแผ่เสียงออกมาเบาๆเงาคนที่ร่วงลงมาหยุดลงกลางอากาศ พลังของห้าธาตุเคลื่อนไหวกลายเป็นค่ายกลห้าธาตุโปร่งแสงรับร่างคนพวกนี้เอาไว้ แค่ฝีมือนี้ก็แน่ใจแล้วว่าคนที่มาคือผู้ฝึกชี่อย่างไม่ต้องสงสัย หมุนตัวช้าๆค่ายกลห้าธาตุดึงฝ่าเท้าของคนพวกนี้ ลงมาบนพื้นอย่างมั่นคงเป็นพวกเฒ่าประหลาด เฒ่าประหลาดปัดเสื้อถือหม้อสีใสอยู่ในมือสายตาจ้องไปยังพวกลู่ฝานแล้วพูดว่าพวกนายเป็นศิษย์คณะไหน ถึงเหิมเกริมขนาดนี้คิดไม่ถึงว่าจะเข้ามาในจวนอากาศธาตุกับพวกเราพวกนายต้องรู้ถึงผลที่ตามมา หานเฟิงแค่รูจมูกมองเฒ่าประหลาดแล้วพูดว่าตาเฒ่า นายเป็นใครทำไมฉันไม่รู้จักนายมาถึงก็พูดไร้สาระ นายคิดว่าเรายินดีเข้ามากับนายหรือไง เฒ่าประหลาดก่นด่าออกมาฉันเฟิงหลิงเป็นหัวหน้าผู้ฝึกชีของสถาบันสอนวิชาบู ไอ้หนุ่มจากที่นายพูดเมื่อกี้ ฉันจะให้ครูของนายตบปากนาย หานเฟิงหัวเราะออกมาขอโทษฉันไม่มีครู ชูสิงพูดต่อเราเป็นศิษย์คณะหนึ่งเดียวมีปัญญา นายก็พูดคำนี้กับอาจารย์เราสิตาเฒ่า นายพาเราเข้ามาใช่ไหม คงเป็นเพราะไม่มีใครกล้าพูดกับเขาแบบนี้มานานแล้วเฒ่าประหลาดโดนหานเฟิงกับชูสิงพูดใส่จนโมโหแต่เมื่อได้ยินคำว่าคณะหนึ่งเดียวเหมือนเฒ่าประหลาดนึกอะไรได้กลืนคำที่จะพูดลงคอ ทันใดนั้นเฒ่าประหลาดส่งเสียงหึที่แท้พวกคณะหนึ่งเดียวมิน่าละถึงพูดจาไม่ไพเราะเช่นนี้ช่างเถอะไม่เถียงกับพวกนายแล้ว ในเมื่อพวกนายโชคร้ายโดนพาเข้ามาด้วย งั้นต้องระวังให้มากที่นี่นายจะเดินตามใจชอบไม่ได้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบนะ เฒ่าประหลาดพูดพึมพำจากนั้นพูดด้วยเสียงที่มีเพียงตัวเองที่ได้ยินแค่นักบูไม่กี่คนเท่านั้นน่าจะมีปัญหาไม่มากหุ่นหินเสียหายไปแล้วไม่แน่ถ้าเจอสถานการณ์ที่ต้องการโล่มนุษย์ให้เด็กพวกนี้ไปแบกรับได้เพราะพวกเขาเข้ามาแล้วจะมีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นหรือตาย ในตาฉายแววประหลาดเฒ่าประหลาดหันหน้ากลับไป เจ้าสวีและคนอื่นที่อยู่ด้านหลังเริ่มมองไปรอบๆสายตาเจ้าสวีกวาดตามองพวกหานเฟิงจากนั้นสายตาหยุดลงที่ลู่ฝานเพราะลู่ฝานมองเขาด้วยสายตาประหลาด เจ้าสวีไม่รู้ว่าทำไมลู่ฝานถึงใช้สายตานี้มองเขามีเม็ดข้าวติดหน้าเขาหรือไง เจ้าสวีหันหน้าไปอย่างไม่เข้าใจเขามองไปยังประตูใหญ่ทันใดนั้นสายตาเขาโดนดึงดูดด้วยประตูอัศจรรย์ นี่คือ เฒ่าประหลาดมองประตูพลางหัวเราะออกมาเริ่มสัมผัสบนประตูบานใหญ่ไปทั่ว จากนั้นพูดชื่นชมออกมาว่าประตูคุ้มครองประตูคุ้มครองสูงเป็นพันเมตร ฉันสัมผัสได้ถึงพลังแข็งแกร่งบนประตู ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังประตูต้องมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการแน่นอน เฒ่าประหลาดใส่พลังชี่ลงบนประตูอย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดประตูบานนี้ หานเฟิงเอียงหัวพูดว่าเขาแค่เปิดประตูใช่ไหมทำไมฉันรู้สึกเหมือนเขาร่างทรง ลู่ฝานหัวเราะเบาๆมองเฒ่าประหลาดประตูคุ้มครองงั้นเหรออาจารย์หวูเฉินของเขาบอกวิธีเปิดประตูพวกนี้ไว้มากมาย แต่ดูเหมือนเฒ่าประหลาดใช้ไม่ถูกต้องสักวิธีลู่ฝานกำลังคิดว่าจะช่วยดีไหม ทันใดนั้นเหมือนเฒ่าประหลาดกดโดนอะไรบางอย่างบนประตู วินาทีต่อมาเสือสีขาวตัวใหญ่บนประตูกระโดดออกมาทันที เฒ่าประหลาดร้องอย่างตกใจถอยหลังอย่างตื่นตระหนก หานเฟิงก็ถอยหลังเช่นกันแต่ลู่ฝานกลับจับเขาเอาไว้อย่าขยับ เสียงเสือคำรามทำให้ปวดแก้วหูเสือสีขาวตะปบไปบนตัวเฒ่าประหลาดที่กำลังถอยหลังอย่างตระหนก ช่วงเวลากับขันเฒ่าประหลาดปล่อยแสงสีฟ้าที่รวมตัวเป็นกำแพงน้ำแข็งออกมาป้องกันการโจมตีจากเสือขาวเอาไว้ แต่ถึงเป็นเช่นนี้กำแพงน้ำแข็งแหลกเป็นผุยผงในพริบตาแขนขวาของเฒ่าประหลาดมีเลือดเนื้อผสมกันเป็นแถบกระเด็นออกไปไกล10 เมตร สกัดมันไว้ เฒ่าประหลาดตะโกนออกมามุมปากมีเลือดสดมือซ้ายกำยาออกมาจากอก ยัดเข้าไปในปากตัวเอง ศิษย์ของเขารีบเอาเครื่องรางออกมาแสงที่เป็นชิ้นส่วนโจมตีไปบนเสือขาวแต่แสงทะลุผ่านไปทั้งหมดไม่มีพลังชี่ไหนทำร้ายเสือขาวได้พลังชี่ทั้งหมดสาดลงไปบนประตูคุ้มครองด้านหลังรวมตัวเป็นแสงเคลื่อนไหวอยู่บนลวดลายบนประตู วินาทีต่อมาเสือขาวคำรามอีกครั้ง เทียบกับเสียงคำรามเมื่อกี้ตอนนี้เสียงของมันมีคลื่นอากาศคำรามจนพวกเจ้าสวีถอยหลังกรูด โง่ ลู่ฝานพูดเบาๆหานเฟิงฉูสิงและฉูเทียนที่ยืนข้างเขามองเขาอย่างอึ้งอึ้งหานเฟิงกดเสียงต่ำพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานเหมือนนายรู้เป็นอย่างดีเลย ลู่ฝานยังไม่ได้พูดเสือขาวตัวใหญ่มีปีกสองข้างบนหลังเหมือนปีกแสงกระพือปีกเบาๆทำให้เกิดลมแรง เฒ่าประหลาดและคนอื่นเบิกตาโตพยายามเว้นระยะห่างกับเสือขาว สำหรับผู้ฝึกชี่ต่อสู้ระยะใกล้กับสัตว์ร้ายเป็นการกระทำที่รนหาที่ตายอย่างไม่ต้องสงสัย เฒ่าประหลาดตะโกนเสียงดังรวมค่ายรวมค่าย เด็กคณะหนึ่งเดียวถ้าพวกนายสกัดสัตว์เทพคุ้มครองตัวนี้ได้ฉันจะให้ยาเม็ดพวกนาย เมื่อได้ยินคำว่ายาเม็ดหานเฟิงตาเป็นประกายจับกระบี่หยกในมืออยากเข้าไปลองมาก แต่ลู่ฝานดึงเขาเอาไว้แล้วพูดว่าอย่าขยับ ศิษย์พี่หานเฟิงตอนนี้ห้ามขยับเด็ดขาดเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสัตว์เทพคุ้มครองตัวนี้ศิษย์พี่สามศิษย์พี่รองพวกพี่ก็ห้ามขยับเด็ดขาด เสียงของลู่ฝานทำให้พวกหานเฟิงหยุดการเคลื่อนไหว แต่ต่อมาพวกเจ้าสวีเริ่มรวมค่าย ค่ายกลห้าธาตุค่ายเล็กขึ้น ทั้งห้าคนยืนเป็นตำแหน่งธาตุทั้งห้าต่างคนต่างรวบรวมพลังชี่ให้เป็นธาตุทั้งห้าฟ้าดินหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ค่ายกลห้าธาตุค่ายเล็กแบบนี้เป็นค่ายกลขั้นพื้นฐานอย่างหนึ่งของพวกผู้ฝึกชี่แค่รวมผู้ฝึกชี่ที่มีพลังชี่ห้าคนก็สามารถรวมค่ายได้ ประสิทธิภาพของค่ายกลก็ไม่เลวสามารถรวมพลังของทั้ง5คนเป็นหนึ่งเดียวทั้ง5คนลงมือภายใต้การกระตุ้นของพลังของ5ธาตุ การหมุนเป็นวงกลมของพลัง5ธาตุลอยไปยังเสือขาว เสือขาวยืนอยู่ที่เดิมมองวงแหวนที่กำลังลอยมาไม่มีการเคลื่อนไหวใด ต่อมาวงแหวนทะลุผ่านตัวเสือขาวไปอีกร่วงลงบนประตูคุ้มครองที่อยู่ด้านหลัง ทันใดนั้นลวดลายบนประตูคุ้มครองสว่างขึ้นอีกครั้งเกิดเสียงดังกึกกักชัดเจนนี่เป็นเสียงที่ประตูคุ้มครองเปิดออกเพียงเล็กน้อย เมื่อได้ยินเสียงนี้เฒ่าประหลาดคิดว่าตัวเองหาวิธีเข้าไปได้แล้วพูดเสียงดังว่า โจมตีสุดพลังโจมตีสุดพลัง เขาปล่อยพลังชี่อันแข็งแกร่งออกมาเช่นกันเห็นดอกไม้ปรากฏขึ้นด้านบนอย่างเลือนราง นี่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ฝึกชี่เป็นดอกไม้ดอกแรกใน3ดอกรวมหัวเรียกว่าดอกกลั่นสารเป็นชี่ ถ้าฝึก3ดอกรวมหัวสำเร็จนั่นคือปรมาจารย์บำเพ็ญชี่ ดอกไม้สดปล่อยแสงออกมาพลานุภาพของเฒ่าประหลาดพลุ่งพล่าน พลังฟ้าดินรอบๆไหลไปรวมตัวในมือเขาเหมือนน้ำ จากนั้นเฒ่าประหลาดแผ่เสียงออกมา เหน็บหนาวขั้นสุดน้ำแข็งปกคลุมไปทั่ว แต่นิ้วออกมาแสงบางๆแสงหนึ่งพุ่งออกไปหล่นลงบนตัวเสือขาว แสงนี้ไม่ได้ทะลุผ่านไปมันกลายเป็นกำแพงน้ำแข็งนับไม่ถ้วนขังเสือขาวเอาไว้ด้านใน เสือขาวใช้หัวชนกำแพงน้ำแข็งพลังอันน่ากลัวทำให้ลู่ฝานและคนอื่นรู้สึกว่าม่านแสงด้านล่างเท้าสั่นไหวไปมา กำแพงน้ำแข็งอันแข็งแกร่งเริ่มเกิดรอยร้าวประตูคุ้มครองทางด้านหลังมีแสงกระพริบขึ้นอีกครั้ง เสือขาวหันไปปีกสองข้างด้านหลังราวกับมีดคมฟันทำลายกำแพงน้ำแข็งรอบๆจนแตกกระจาย เศษน้ำแข็งยังไม่ทันหล่นลงพื้นก็กลายเป็นแสงสีฟ้าอ่อนร่วงลงบนประตูคุ้มครอง วินาทีต่อมา ประตูคุ้มครองมีเสียงเปิดดังขึ้นชัดเจน ตอนนี้หานเฟิงเข้าใจแล้ว ตะโกนออกมาว่าประตูบานนี้กำลังดูดซับพลัง เฒ่าประหลาดก็ตะโกนออกมาว่าไอเด็กปัญญาอ่อนเพิ่งดูออกหรือไงรีบโจมตีสิ ลู่ฝานหันมาจ้องเฒ่าประหลาดท่านเฟิงหลิงอย่าบอกนะว่ายังไม่รู้ว่าประตูนี้ดูดซับพลังทั้งหมดได้ถ้าเราลงมือด้วยมังกรทองบนประตูคงออกมาด้วยเช่นกันแน่ใจหรือว่าเราจะจัดการสัตว์คุ้มครองสองตัวนี้ได้ เฒ่าประหลาดชะงักไปเขามองจุดนี้ไม่ออกจริงๆ ทำไมนายรู้ว่ามัน เฒ่าประหลาดยังไม่ทันพูดจบเสือขาวโจมตีมาแล้ว อ้าปากพ่นเปลวไฟสีขาวออกมาพวกเจ้าสวีโดนปกคลุมเอาไว้ทันที คุ้มครอง เจ้าสวีตะโกนอย่างตกใจทั้งห้าคนยกเครื่องรางออกมา พลังฟ้าดินอันแข็งแกร่งกลายเป็นค่ายกลส่องแสงระยิบระยับเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าพวกเขาต้านทานเปลวไฟสีขาวเอาไว้ แต่เสือขาวไม่ได้มีแค่การโจมตีเดียวตอนพ่นเปลวไฟออกมาเสือขาวกระพือปีกพุ่งเข้ามาด้วย เฒ่าประหลาดง้างมือโจมตีอย่างไม่ลังเล กรงคุกฟ้าดิน ธาตุทั้งห้ากลายเป็นคุกขังเสือขาวเอาไว้ เสียงคำรามดังขึ้นไม่หยุดเสือขาวดิ้นสุดชีวิตเปลวไฟสีขาวกระจายไปทั่ว ลุกโชนมาตรงหน้าลู่ฝานและคนอื่น หานเฟิงรีบปล่อยพลังปราณออกมาเตรียมจะต้านทานไว้ แต่ลู่ฝานยั้งเขาเอาไว้เก็บพลังปราณซะห้ามขยับห้ามเคลื่อนไหวใดๆเปลวไฟขาวลุกโชนเข้ามาลู่ฝานยืนนิ่งที่เดิมทันใดนั้นเปลวไฟสีขาวทะลุผ่านตัวเขาไป ชูสิงกับชูเทียนได้ยินเสียงร้องตะโกนของลู่ฝานแต่สัญชาตญาณนักบูของพวกเขาทำให้พวกเขาปล่อยพลังปราณออกมา ทันใดนั้นพวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พลังปราณโดนแผดผา ความเจ็บปวดนี้เหมือนมาจากกระดูกทำให้ชูสิงชูเทียนและหานเฟิงร้องโอดโอยออกมา ลู่ฝานตะโกนไม่หยุดขจัดพลังปราณรีบขจัดพลังปราณ ทั้งสามคนเห็นลู่ฝานไม่เป็นอะไรเลย จึงรีบขจัดพลังปราณออกไป พูดไปก็แปลกตอนพวกเขาขจัดพลังปราณออกไปเปลวไฟพวกนั้นไม่มีผลกับพวกเขาแล้ว หานเฟิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมองเปลวไฟทะลุผ่านตัวเองไปด้วยความตกตะลึงพูดพึมพำว่านี่มันอะไรกัน ลู่ฝานพูดช้าๆว่านี่เรียกว่าค่ายกลพลังแว้งกัดเสือขาวตัวนี้แข็งแกร่งเท่าไรขึ้นอยู่กับว่าเราต่อต้านได้แข็งแกร่งแค่ไหน แค่เราอยู่นิ่งๆเสือขาวก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้แม้แต่น้อย พูดพลางลู่ฝานหันไปมองทางประตูคุ้มครอง มังกรทองบนประตู ดูแตกต่างจากเมื่อครู่ หัวมังกรหันมาทางนี้ดวงตามังกรจ้องเขม็งมาทางลู่ฝานและคนอื่น